สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำมะยมเชื่อมกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะนำเกลือใส่ลงไปละลายในน้ำนะคะ คนให้ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหันมาคลึงมะยม หลังจากที่เราละลายน้ำเกลือลงไปแล้วนะคะ เราก็จะหันมาคลึงมะยมนะคะ อัตราส่วนของน้ำเกลือนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามลิตรนะคะ ต่อเกลือประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ มะยมนี่เราก็จะใช้เขียงนะคะ ค่อยๆคลึงให้นุ่มๆนะคะ เพื่อให้น้ำเปรี้ยวของมะยมออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำไปแช่ในน้ำเกลือกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็พยายามบีบเอาเอาน้ำเปรี้ยวออกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ แช่ไว้ในน้ำเกลือสักประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ จะมาทำน้ำปูนสำหรับแช่มะยมกันนะคะ ก็ใส่ปูนแดงประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำประมาณสองลิตรครึ่งถึงสามลิตรนะคะ คนให้ปูนแดงละลายนะคะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวพอนอนก้นก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือมะยมที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะคะ ประเดี๋ยวแช่น้ำเกลือไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะส่งใส่น้ำปูนใสแล้วนะคะ นี่คือน้ำปูนใสของเรานะคะ ตกตะกอนลงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนี่จะนำมะยมที่แช่ในน้ำเกลือบีบออกนะคะ แช่ในน้ำปูนใสสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวก็นำไปเชื่อมได้แล้วค่ะ ส่งขึ้นจากน้ำปูนแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเชื่อมค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำลงไปเท่าไหร่นะน้องแม่ม
ครึ่งโล น้ำครึ่งโล
น้ำประมาณครึ่งกิโลนะคะ ต่อน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลครึ่งค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะคะ
ตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวครึ่งกิโลนะคะ จริงๆก็ใช้น้ำตาลทรายแดงไปเลยหนึ่งกิโลครึ่งก็ได้นะคะ แต่พอดีมีเศษน้ำตาลอยู่นะคะ ก็ใช้โดยประมาณเนี้ยค่ะ
ว่า
เกลือป่นหนึ่งช้อนชานะคะ คนให้ละลายนะคะ สูตรนี้ก็คือใช้มะยมในการเชื่อมนะคะ ประมาณสองกิโลกว่าๆนะคะ ใช้ไฟกลางในการเคี่ยวนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเดือด สังเกตพอน้ำตาลเดือดขึ้นฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่มะยมลงไป เพราะว่าในการที่เราคลึงมะยมครั้งแรกนะคะ เราจะสงสัยว่ากลัวเละหรือเปล่า กลัวช้ำหรือเปล่านะคะ จริงๆนะคะ คือว่าต้องการคลึงเพื่อที่จะให้เอาน้ำเปรี้ยวออกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวที่จะช้ำค่ะ แล้วเวลาที่เราแช่น้ำปูนลงไปนะคะ มันก็จะรัดตัวมะยมอีกทีค่ะ แล้วเวลาเราเรามาเชื่อมเนี่ยมันก็จะเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะงวด แล้วก็น้ำตาลซึมลงไปในตัวมะยมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จดีแล้วนะคะ สำหรับมะยมเชื่อมของเราก็ใช้เวลาเชื่อมประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ออกมาสีสันหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ เดี๋ยวมีอะไรคำถามอะไรก็เข้ามาถามกันได้ในคลิปนะคะ นี่เราก็จะตักไปทานนะคะ นี่นี่เราก็จะให้แม่เราชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นรสชาติอะไรมั่งนะคะ ให้แม่ชิม นี่มีช้อนไงช้อนมันมี
อันนั้นมันก็ช้อนตักมะยมนั่นแหละ
อ๋อรสชาติเป็นไงมั่ง มีรสอะไรมั่ง
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มเค็มปลายๆอร่อย
อ่ามีสามรสนะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ